ทุกคนเคยรำคาญเสียงสุนัขเห่าหรือเปล่า
รู้หรือไม่ว่าสุนัขเห่าไปทำไม วันนี้เราจะมาบอกพฤติกรรมของสุนัขกัน
การเห่าของสุนัขสามารถสื่อถึงความหมายได้หลายอย่าง วันนี้เราจึงนำสถานการณ์การเห่าของสุนัขมาให้ดูกัน สุนัขจะทำหูตั้งตัวตรง เนื่องจากกำลังฟังเสียงอย่างตั้งใจเพื่อเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา สุนัขจะเดินวนเพื่อกำหนดว่านี่คืออาณาเขตของมัน และจะเห่าเพื่อป้องกันอาณาเขต โดยจะเห่าติดต่อกันด้วยเสียงปานกลาง เมื่อรู้สึกว่ามีสิ่งที่ไม่ไว้วางใจใกล้เข้ามา หรือมาบุกรุกอาณาเขตของมัน
จากคลิปจะเห็นว่าสุนัขมีการเห่าที่ดังขึ้นและรัวขึ้น สุนัขได้วิ่งไปเฝ้าดูอะไรบางอย่าง แสดงถึงพฤติกรรมของสุนัขว่ามีการระวังและเตือนสิ่งอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามา จากในคลิปจะเห็นว่าสุนัขมีการเห่าที่เบาลง แต่ยังมีการจ้องมองผู้คนที่เดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรู้สึกปลอดภัยจึงหยุดเห่า
ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าพฤติกรรมการเห่าของสุนัขนั้น เป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด ซึ่งเป็นพฤติกรรมรีเฟล็กซ์แบบต่อเนื่อง โดยจะเป็นการตอบสนองด้วยพฤติกรรมแบบรีเฟล็กซ์หลายพฤติกรรม ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ โดยพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนั้น อันดับแรกจะไปกระตุ้นให้มีพฤติกรรมรีเฟล็กซ์แบบอื่นๆตามมา